ครับสำหรับโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน นั้นก็จะเป็นประชาชน พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่ท่านประธานในพิธีได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่ต้องบูชา ขอเชิญท่านประนมมือครับ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ครับเมื่อท่าน ถวายเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตเรียนเชิญ
ปุราปริปุเรนติสังฆรังเอวเมวะโตตินังเปตนังปกติ อิจิตังป
จาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเต
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ